เวลาเกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะอันดับที่ 1 ก็คือเรื่องของชีวิตต้องเอาชีวิตให้รอดก่อนนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือทรัพย์สิน
ครับ
สถานที่สิ่งปลูกสร้างต่างๆ แต่นอกเหนือจากตามสถานที่ต่างๆแล้วนะคะ นอกเหนือจากการสำรวจอาคารบ้านเรือนและก็สิ่งปลูกสร้าง ทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้สั่งตรวจสอบบรรดาแหล่งท่องเที่ยวแบบทั่วประเทศเลยนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นหน้าผาเป็นถ้ำเป็นน้ำตก หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวแบบนี้ เพื่อสร้างความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจให้กับบรรดานักท่องเที่ยวค่ะ โดยนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดทั่วประเทศนะคะ เร่งดำเนินการตรวจสอบแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่รับผิดชอบอย่างละเอียด เพื่อประเมินผลกระทบและป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าสถานการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนี้ อาจส่งผลกระทบต่อโครงสร้าง และสภาพภูมิประเทศในแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะบริเวณที่มีหน้าผาถ้ำ น้ำตก และเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งต้องมีการตรวจสอบเรื่องของความมั่นคง ความแข็งแรง พร้อมทั้งการจัดทำป้ายเตือน และปิดกั้นพื้นที่เสี่ยงภัย เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว และให้รายงานผลให้กรมทราบโดยเร็วที่สุด เพื่อจะได้ประเมินสถานการณ์ และก็ออกมาตรการป้องกันอย่างเหมาะสมต่อไป นอกจากนี้ค่ะยังให้หน่วยงานที่สำรวจพื้นที่หากพบจุดที่ผิดปกติ ให้รีบประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่น กรมทรัพยากรธรณี เพื่อขอข้อมูลและคำแนะนำทางวิชาการในการประเมินความเสี่ยง และการจัดการภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้น พร้อมกับขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยว ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่สำคัญหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงภัยในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยค่ะ